สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ broadcast นะครับ ก็คือการส่งข้อความให้เพื่อนๆทุกคนที่เพิ่มเราเป็นเพื่อนนะครับ สืบเนื่องมาจากโปรเจกต์ที่ผ่านมานะครับ คลิป EP ที่ 1 ก็คือผมสอนการสร้าง line Bot CMC ในการดูคำทำนายออนไลน์ไปแล้วนะครับ ผลงานผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับการสร้าง broadcast นะครับ แบบว่าเราอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรให้ลูกๆ ไม่ใช่ลูกๆสิ เราจะประชาสัมพันธ์อะไรให้คนที่เพิ่มเพื่อนกับ LINE เนี้ยรับรู้รับทราบ อย่างเช่นเป็น LINE ของวัด LINE เนี้ยเป็น LINE ของวัดใช่ไหมครับ แล้วอยากจะแจ้งการบิณฑบาตในทุกๆเช้า หรือว่าวันนี้วันพระนะ เราก็จะส่ง broadcast ตัวนี้ไปหาญาติโยมทุกคนที่ทำการเพิ่มเพื่อนบอทตัวนี้ของเรา โอเค พอจะเห็นภาพไหมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Line Manager นะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไป Line Manager แล้วเลือกบอท CMC ของเราที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย ให้เราดูซ้ายมือครับ สร้าง broadcast ตรงนี้ครับ ซ้ายมือ broadcast สร้าง broadcast การ broadcast นั้นง่ายมากนะครับ มี option ให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ ผู้รับก็คือเพื่อนทั้งหมดของเรา หรือว่าจะระบุเป็นคนก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ความต้องการของเรา อันนี้ผมจะแบบเพื่อนทั้งหมดนะครับ broadcast ตอนนี้หรือว่า broadcast ล่วงหน้าก็ได้ครับ เราตั้ง broadcast ไว้พอถึงเวลาที่เราต้องการที่เราตั้งไว้แล้วมันก็จะส่งข้อความไปตามเวลานั้นนะครับ ผมเอาเป็น broadcast ตอนนี้แล้วกัน จะให้โพสต์บนไทม์ไลน์ไหม ก็ติ๊กไปนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้ เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโออะไรก็ได้ครับ ผมจะเอาเป็นสติ๊กเกอร์นี้จะมีตัวอย่างอยู่ทางด้านขวามือนะครับเอาเป็นข้อความดีกว่า สวัสดีทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ใส่อีโมจิไปตัวอย่างก็อยู่ทางด้านขวามือเรานะ เมื่อเราใส่ข้อความหรือรูปภาพหรือวิดีโอสติกเกอร์ที่เราต้องการเรียบร้อยเราก็กด ส่งไปเลยครับ สวัสดีทุกคนสบายดีไหม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เห็นไหมครับ ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับ ตอนนี้ 17 17 เอา 17 18 ไม่โพส สติกเกอร์ กดส่งครับ เอาเวลาผมมัน20แล้ว 20 ไม่ได้ 21 ตั้งตามความต้องการเลยนะครับ เอา จะเป็นวัน พรุ่งนี้ก็ได้ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับ ฟังก์ชันไหนของ line ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ พวก เมนู Flex Message ก็พวกลูกเล่น Query ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถึงเวลาแล้วยัง โอเค เห็นไหมครับเพื่อนๆ 17:21 น.ที่ผมตั้ง broadcast ไว้ก็ส่งมาเรียบร้อยแล้ว ในคอมพิวเตอร์ผมมันเป็น 17:23 คือผมตั้ง ล่วงหน้าไว้นะครับ 2 นาที มันก็เลยไม่ตรงกัน แค่นี้ก็เป็นการสร้างวิธีการประชาสัมพันธ์หรือว่า broadcast แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับ option ไหนของแอปพลิเคชัน line นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ